โอเคครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ผมลองเช็คเสียงแล้วเสียงมันก็ไปลองปรับเสียงอะไรเสียงมันก็เสียงตอนนี้เสียงก็ดีขึ้นแล้วนะ ก็ ทีนี้เนี่ยในคลิปนี้ก็จะเป็นการเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ก็คือว่าในคลิปนี้จะพูดอยู่3เรื่องนะครับ เป็นเรื่องแรกก็คือว่า อุปกรณ์ มันคืออะไรอะไรมันเป็นไงคืออะไรไปเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อน แล้วก็อย่างที่2คือจะพูดเกี่ยวกับการหาอุปกรณ์นะพวกการลงเหรียญเนี่ยควรทำทีมยังไงนะครับส่วนอย่างที่3ก็คือจะเป็นเรื่องที่เรียกว่าค่อนข้างจะยากน่ารำคาญนะคือการทำพวก stat นะครับในการดู stat นะครับ เริ่มที่เรื่องแรกก่อนนะครับ
하늘의 뜻을 대신합니다.
อุปกรณ์เนี่ยมันจะ มีอยู่ทั้งหมด3แบบนะครับ คือของโจมตีเวทของโจมตีกายภาพแล้วก็ของครับ ทีนี้เนี่ย แต่ละอุปกรณ์ก็จะมี stat ที่ main stat ที่มันจะมี main stat นะครับ sub stat แล้วก็ไอ้ stat นี้มันคือ stat เหมือนกับของโจมตีเวทของกายภาพของมันคือของอะไรมันก็เป็นของนั้นนะ ทีนี้เนี่ย ไอ้ stat พวกนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งเรียกว่า sub stat ไอ้ main stat นะ แต่ละ main stat เนี่ย ของอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีของพวกเกาะของพวกของโจมตีกายภาพของกายภาพเนี่ยมันจะมี main stat ที่เหมือนกันแต่ว่าเกาะเนี่ยมันจะมี main stat ที่แตกต่างจากไอ้สองตัวนะครับโดยที่ main stat ของที่มันเป็น main stat พวกนี้เลย main stat ของโจมตีเนี่ยมันจะมีเฉพาะของมันคือที่ผมไม่ได้ติ๊กนะคือเป็นพวก cri damage cri rate วิ่งที่แชน effect crit rate นะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันเหมือนกันนะครับในทั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ เกาะก็จะมี นี่พวก3 stat หลักแล้วก็เป็น3 stat รองอย่าง Effect Crit Rate คี damage Taken Reduction แล้วก็ Block Rate นะครับ ก็มันก็จะเป็น stat ประจำตัวของ นั้นๆไปนะครับ สามอันนั้นใช่ไหม ทีนี้เนี่ยอุปกรณ์ก็จะไม่ใช่ของมันอีกนะ อุปกรณ์จะมีอยู่ทั้งหมด9เซตครับ ซึ่งแต่ละเซตเนี่ยมันก็จำเป็นสำหรับตัวละครไม่เหมือนกันแล้วก็ อุปกรณ์แต่เซตก็จะอุปกรณ์จากแต่ละจากแต่ละมันก็มี value ต่างกันนะครับอย่างเช่นตัวของ crit rate เนี่ยก็จะมี value เยอะกว่าหน่อยถ้าเกิดเป็นเซต Assassin เพราะว่า มันใช้ได้หลากหลายกว่านะมันลงได้มันใส่ให้หลายตัวได้นะเพราะหลายตัวมันต้องใช้ crit rate ไงมันเลยทำให้อุปกรณ์อย่าง Assassin เซต Assassin เนี่ยมันไม่เอาว่า value สูงกว่าไอตัวอย่าง effect hit rate หรือ effect resistance นะแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า มันทำงานได้หลากหลายกว่านะ แต่ละเซตก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นเซตโจมตีก็จะเพิ่ม effect crit rate นะ แถมไปด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น วิ่ง crit damage นะเฉพาะจุดอ่อน คือเซต คือวิธีการ boost damage จุดอ่อนวิธีเดียวในเกมนี้คือใส่4จุดอ่อนนะจำไว้ แล้วก็ของเลือกก็จะเป็นการเพิ่ม healing receive นะซึ่งเราว่าเหมาะสำหรับทีมถึกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของบอสวัวบอสวัวเซตแรกก็จะเป็นเซตบล็อกก็จะเพิ่มบล็อก damage reduction นะครับเมื่อใส่4อันแล้วก็ ของวัวก็จะเป็นการ damage เพิ่ม resistance นะเหมือนกับของมังกรแหละของมังกรจะเป็นเพิ่ม โอกาสติดใช่ไหมของวัวเป็นการเพิ่มกันให้นะ ส่วนของลูกตุ้มก็จะเป็นการผสม defense 15% นะซึ่งแน่นอนว่าเป็นอันเดียวนะครับที่ไม่ต้องพึ่งเอฟเฟกต์จากตัวละครนะครับ เป็นวิธีการลด defense เดียวที่ไม่ต้องสู้เอฟเฟกต์จากตัวละคร ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าเป็น ของไฮด้าของไฮด้าจะมี boost damage boss ซึ่งแน่นอนว่าของไฮด้าเนี่ยมันจะแรงแต่ว่าทำสัตว์เรียกว่ายากมากนะครับเพราะว่าตัวไฮด้าเนี่ยเขาไม่เร็วเลย แต่ตัวของบอสวอลเขาจะมี boost crit ให้ 30% ใช่ไหมแต่ของไฮด้าไม่มีแน่นอนว่าของไฮด้าไปทำ stat ได้มันก็ดีกว่านะ แต่ว่ามองตรงคือมันต้อง end game จริงๆอ่ะมันต้องใช้เวลานานในการทำอ่ะผมไม่นับว่าเกิดในช่วงแรกมาไงว่าบอสวอลก็ทำง่ายกว่าถึงทำได้สุดจริงๆก็ถ้าใส่สี่อันก็ดีกว่าบอสวอลแน่ๆนะครับ แต่ว่าจะทำได้ไหมอีกเรื่อง ต่อมาก็เป็นเอฟเฟกของ crit rate นะซึ่งตัวนี้จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ probability 10% เช่นสมมติว่า เมลคีมันโอกาสที่สตาร์ทที่ 55% จะไม่เกิดลองแบบคิดแล้วแต่ถ้าเกิดมันมี 10% มามันก็จะกลายเป็น60.5% นะซึ่ง นั่นก็เยอะมากนะครับ ของไอตัวนี้ก็จะเป็นการ Effect Distance ของไอตัว ของเซต Orchestrator ของไอไฮด้าเนี่ยอาจจะทำให้เรา มีการสถานะหนึ่ง turn นะเหมือนกับไอตอน Seven Knight ภาคแรกอะไอที่สไปซ์มีการสถานะสอง turn นะคือภาคนี้มันไม่มีการสถานะเนี่ยเลยทำให้ ไอตัวนี้มันก็น่าใช้นะแล้วบวกกับ ไอยูชินเฮี้ยๆนั่นแม่งก็เต็ม arena เลยมันเลยทำให้ก็เป็น option ที่ค่อนข้างจะดีแต่ว่ามัน ถ้าไม่ได้เจออันนี้คือมันก็ effect resistance มันก็คือใส่ฟรีเลยอ่ะ ทีนี้เนี่ยการหาอุปกรณ์ช่วงแรกเนี่ยการจัดทีมลง raid เนี่ยผมไม่นำว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้คือควรลง raid วัวเลยแต่ว่า มัน ทำได้ยากนะครับที่มันจะ ทำได้ง่ายจริงๆเนี่ยมันจะเป็นในตัวของ raid มังกรเพราะว่า raid วัวเนี่ยอย่างหนึ่งคือวัวแม่งเลือดเยอะ พอวัวแม่งเลือดเยอะเนี่ยมันก็กว่าจะตีมันตายเนี่ยนานถ้าเกิดไม่ได้มีแบบตัวอย่างเอฟปาด้าหรือสนีปเปอร์มาช่วยนะ เลยทำให้ในช่วงแรกถ้าเกิดไม่ปั้นอะไรเลยเนี่ยไม่ได้ invest อะไรเยอะๆเนี่ย คือ invest ในการตีมังกรมันไม่ได้เยอะไง อย่างคุณมีเลเชลคุณมีเอสอย่างเงี้ยมันก็พอตีได้แล้ว แต่ว่ากลับกันถ้าเป็นวัวเนี่ยคุณก็ต้อง เตรียมแบ็ครถเตรียม sniper เพื่ออย่างน้อยมันตันด่านถึงด่าน7อ่ะเพราะว่าวัวมันเลือดเยอะไงใช่ไหมมันรุ่นมันไม่ผ่านนะครับ อย่างมังกรนี้จัดทีมมาดีหาของได้หน่อยก็ ถึงด่าน7มันทำได้นะผมทำมาแล้วแต่ไม่ไหว ก็มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวในการทำ หลังจากที่เราผ่านช่วงแรกไปแล้วเนี่ยมันก็จะ คือบอสไฮด้านี้ผมไม่แนะนำนะสำหรับช่วงต้นเกมหรือช่วงกลางเกมเนี้ยสำหรับผู้เล่นอย่างผมก็คิดว่ามัน ผม มัน ทำยากอ่ะ ของที่ได้มามันทำแสบยาก อย่างของมังกรอย่างนี้เนี่ย ในการจัดทีมมังกรเนี่ยในช่วงแรกก็มันจะไม่ใช่ทีมนี้หรอก นี่ผมให้เอสปาด้ามันยืมเสื้อไปนะมันก็เลยขึ้นเตือนมา คือ ในช่วงทีมแรกๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ทีมแบบนี้หรอกมันก็อาจจะเป็นทีม ราเชลเอสยืนหลังแล้วก็ เอาตัวแบบอะไรไม่รู้มาเอามายืนช่วยด้านหน้าอาจจะเป็นอีวานไอยูอีมากันไฟเผาอะไร ทำนองนี้นะ มันก็ถึงด่าน7แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทีมแบบนี้นะคือคุณจะมี2ตัวที่ทำหน้าที่การ2สถานะนะครับ อย่างซีกันซันไอเชนี่กันไฟเผาเข้าตัว damage หลักยืนหลังแล้วก็อีก2ตัวจะเป็นตัว buff นะครับหน้าที่หลักของตัวนี้คือ buff ตัวละครหรือ support ทีมนะครับ อย่างมิสิกก็จะเป็น buff damage ให้เซอินแล้วก็ลด defense มังกรด้วยอย่างไอราเชลก็หน้าที่เหมือนกันเลยคือลด defense แล้วก็ buff damage มันก็คือเป็นการ debuff มังกร แล้วก็มันสามารถลดการโจมตีมังกรได้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มการจุดอ่อนซึ่งมันก็ ใช้งานได้หลากหลายแต่ว่า ผมก็พูดไปแล้วว่าทำไมราเชลถึงมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้นะ มาดูทีมวัวก็จะเหมือนกันเลย ก็คือมีตัวกัน2ตัวนะครับกันฐานะ2ตัวแล้วก็ตัว damage 1ตัวก็ตัว buff นะครับ สังเกตอะไรไหมบิสกิตอยู่แทบทุกทีมเลย ทีนี้เนี่ยในตัว raid แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นทำหน้าที่อยู่นะมันจะมีทุก raid ทุก raid เลยเช่น raid ไอตัว raid นี่ผมอยู่ก็เป็น raid ของวัวใช่ไหมก็จะเป็นคารอนนะครับเพราะว่าคารอนมันกันเลือดออกได้นะ ส่วน raid ก็จะเป็นยูอีนะครับกันไฟเผาส่วน raid ไฮด้าเนี่ยก็จะเป็นตัวลูซี่ใช่ไหม กันพิษนะครับ มันมีตัว support ซึ่ง ตัว support พวกนี้เนี่ยพยายามจัดให้สุดครับ พยายามให้สุดเพราะว่ามันทำให้ทีมคุณมัน รับทนมือทนเท้าขึ้นนะครับทนมือทนเท้าขึ้น ก็ ทีนี้ในการทำตัวอย่างที่เรื่องที่3ก็คือในการทำ stat เนี่ย ของไอตัวที่ตี raid boss เนี่ย คือมันก็ดูเป็นในตามแต่ละตัวนะแต่ว่าคุณควรเน้นจัดไปทางโจมตีนะโดยที่ ถ้าคุณยืนไม่ไหวก็อาจจะแบบ หาตัว main stat ที่มัน เป็น main stat แบบสายป้องกันมาก็ off Sub แต่เป็น sub stat สายโจมตีมาใช้ก็ได้นะมันก็เป็นอีกทางเลือกนึง นะครับ ให้คุณ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มที่ crit damage crit rate ก่อนให้มัน cri 100นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นที่เหลือก็ลงโจมตีนะครับ ให้ cri 100แล้วลงโจมตีลง crit damage ก็พยายามตัดสินใจดีๆนะครับ แต่มันไม่ยากหรอก ก็คือหนึ่งคือหาตัว core มาให้ครบก่อนแล้วก็หาตัว buff มาใช้นะครับซึ่งสองตัวนี้นะครับหน้าที่ในการ buff raid ตัวของผมนะ แล้วก็ หา ทำ support ให้ดีๆแล้วก็ ทำอุปกรณ์ของตัว damage dealer ให้ดีๆนะครับให้จบบอสได้เร็วนะครับจะได้ไม่ต้องโดน damage เยอะนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยถ้ายิ่งแช่มันยิ่งตีแรงนะ ง่ายๆเลยยิ่งแช่ยิ่งตีแรงจบเร็วได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ คุณจะได้ invest ก็คือคุณจบเร็วใช่ไหมคุณก็ไม่โดน damage เยอะคุณก็สามารถ invest ของโจมตีนะครับไปเพิ่มขึ้นอีกครับทำให้คุณจบเร็วขึ้นได้มากอีกนะ ก็นั่นแหละมันจะเป็น ง่ายๆคือเป็นทำนองนี้เลยนะครับ ทีนี้อย่างที่3เป็นการ re substat นะครับ ผมจะยกลีนมานะครับ
하늘의 뜻을 대신합니다.
เดี๋ยวเอาชิ้นนี้ดีกว่า โอเค คือ substat เนี่ยมันจะเป็น rate อย่างนี้นะคือ ผมพูดถึงโจมตีก่อนนะ ที่ rate มันจะเป็น 4% เสมอนะต่อหนึ่งช่องนะครับถ้าเกิดคุณรีซ้ำที่ rate กันช่องที่2มันจะกลายเป็น8นะทางโจมตีจะเป็น5ที่ rate จะเป็น6นะครับมันจะเป็น rate 4ต่อ5 4% 4ต่อ5ต่อ6เสมอ รวมถึงใน main stat ด้วยแต่ว่าเฉพาะไอ้ตรงนี้น่าจะเป็น28นะครับแต่จริงๆมันควรเป็น30นะแต่ว่ามันเป็น28เพราะว่ามันเกมมันบอกเป็นอย่างนี้แหละ คือถ้าคุณไปดูของ crit rate เนี่ยมันจะอยู่ที่ 24% นะครับ มีไหม จำไม่ได้แล้วไปดูไง crit rate เป็น36นะ เดี๋ยวผมหาก่อน crit rate เป็น24นะครับส่วนโจมตีเป็น28มันจะอยู่ rate ประมาณ4 5 6นี้แหละ นะครับ ทีนี้เนี่ย คุณก็ต้องจำไว้เสมอว่า crit rate ที่คุณรีเกินมา 4% เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นพลังโจมตี 5% กับ crit damage 6% ได้แล้วที่ crit damage เนี่ยมันจะสตาร์ทที่ 150% นะ ทีนี้เนี่ยในการเพิ่มพลังโจมตี 5% เนี่ย กับ crit damage 6% เนี่ยแน่นอนว่าการเพิ่ม crit damage 6% มันก็จะเห็นผลกว่าใช่ไหมถ้าเกิดเทียบแบบ เบียดเบียดกันนะเพราะว่า ตัวคูณมันเยอะกว่าพูดง่ายๆแต่ว่าทั้งสองอย่างนี้มันก็ ควรจะมีทั้งสองอย่างนะแต่ว่า คุณก็ต้องคุณตัดสินใจให้ว่าคุณลองคูณเลขดู crit damage คุณกับ damage ที่คุณมีอยู่ว่าคุณตัดสินใจต่อว่าจะ ลองใส่หรือลองคำนวณดูนะคือว่าอยากไม่ crit rate กับ crit damage อะคูณกันแล้วเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะ นั่นแหละสั้นๆง่ายๆเลย ครับสำหรับ การรีของโจมตีพวก effect crit rate อย่างนี้ผมขอไม่พูดนะแล้วก็พยายาม sub stat อะถ้าเป็นไปได้อะถ้ามันไม่ได้เหลือแบบถ้าเกิดคุณมีโซลตาหรือยังไงก็ตาม หรือถ้ายังไงก็ตามพยายามอย่าให้มัน มีตัวในตัวของ sub flat stat เยอะนะเพราะว่า flat stat เนี่ยมันเพิ่มน้อยนะครับมันของผมลง2ช่องเลยชิ้นนี้ ถ้ามันไปลง crit damage หรือ at all attack เนี่ยมันก็จะคุ้มกว่ามากนะหรือลง crit rate ก็จะโอเคมากนะแต่มันก็ยังดีอยู่อ่ะ ก็ถ้ามันลงไปพวกคุณก็ยังไม่ต้องทิ้งมันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นที แต่ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงแต่ว่าก็ มันก็คงไม่ 100% หรอกมันก็คงจะมีบ้าง ต่อมาเป็นของป้องกันของป้องกันเนี่ย
내 실력이 어때?
ผมไม่ค่อยมีชิ้นตัวอย่างอ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า
지금
แต่คือหลักๆของป้องกันอ่ะมันทำไม่ยากหรอกมันทำไม่ยาก
내 실력이 어때?
คุณพยายามทำ block rate ให้ 100% เนี่ยแค่นั้นก็พอแล้วหรือใกล้เคียง 100% ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับ คือของป้องกันเนี่ยถ้าเกิดคุณทำ block rate เนี่ยมันจะเห็นผลมากสุดนะพยายามทำ block rate ให้ 100% นะครับ ก็คือของจาก Raid War เหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดมันใส่คุณใส่สีเนี่ยมันก็จะแถม block damage reduction มามันก็ทำให้ตัวละครคุณถึกขึ้นไปอีกนะครับแล้วของที่เหลือเนี่ยควรลงอะไรแบบ block rate ผมเต็มแล้ว นะแล้วตัวนี้ผมไม่ใช่ตัว damage ด้วยผมควรลงที่เหลือผมควรลงอะไรดี นะครับคุณก็ต้องดูก่อนว่า ตัวคุณมันเป็นตัวแบบไหนนะครับถ้ามันเป็นตัวที่ยังไงมันก็โดนคิวจากเพื่อนอยู่ดีนะครับแบบแต่มันไม่ได้ใช้พลังชีวิตเยอะนะครับคุณก็อัด defense ไปเลยแล้วก็อาจจะอัดเลือดประมาณนึงเพื่อให้ตัวละครมันทนตีนได้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะ คือของป้องกันเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น block rate ไปเลยนะครับ พยายามรีถึง100แล้วก็ของไอ้แถวหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าไม่ได้แบบหลักแรงก็พยายามให้เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ เปอร์เซ็นต์เลือดพลังป้องกันนะครับ ก็พลังป้องกันอะไรทำนองนี้ก็ดูที่ผมบอกไปไม่คิดว่าเคย มันโดนคิว นะครับแล้วมันไม่ได้ใช้ stat เลือดในการอะไรก็ กันไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีเลือดนิดนึงให้มันแบบ ทนติดได้เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ก่อนไปถึงการฮิวรอบก็ได้ครับ เช่นแบบตัวบางตัวอย่างลีน่าผมอย่างเงี้ย
조화를 이뤄요.
ผมใส่เป็นกันสถานะเพราะว่า ผมใส่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน ผมต้องการกันสถานะนะเพราะว่า พูดง่ายๆคือ ผมต้องใช้มันอะแบบกันสถานะผมก็เลยใส่กันสถานะไปนะ ก็ พยายามให้เป็นแบบเลือดอย่างนี้นะอย่างที่ของลีน่าเงี้ยผมรู้ว่าลีน่ามันต้องการฮิว แล้วก็ ผมไม่ได้ต้องการ block rate ขนาดนั้นนะผมต้องการให้มันลีน่ามันฮิวได้เยอะที่สุด ผมก็จะใส่เป็นเลือดล้วนเลยแล้วก็ใส่เป็น defense นะเพราะว่า block rate ถ้ามันไม่เยอะประมาณนึงก็อาจจะไม่เห็นผลนะผมเลยคิดว่าเป็น defense ไปเลยนะครับแล้วก็บวกกับ ตอนนั้นมันมีของเหลืออยู่ก็นั่นแหละ เช่นแบบลีน่าเนี่ยผมพยายามอัดเลือดเยอะที่สุดนะเพราะลีน่ามัน ยืดแรงตามเลือดนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับการทำของป้องกันคือดูว่าตัวละครตัวนั้นใช้อะไรก็อัดอันนั้นนะ มันก็จะ vary หน่อยผมต้องตัดใจเอาเองอะก็ substat ผมก็บอกไปแล้วนะ block rate แล้วที่เหลือก็ลง defense กับเลือดไม่ต้องคิดอะไรมาก defense กับเลือดมันใช้งานได้หมดนะคุณไม่ต้องซีเรียสนะมันไม่ได้เหมือนสายโจมตีนะครับ ยังไงลง มันต้องอัด damage ขนาดนั้นยังไงลงมันก็เห็นผลอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นการยืนได้นานขึ้นนี่ยังไงมันก็เห็นผลอ่ะ มันแทบไม่ต่างกันอ่ะพูดงี้ดีกว่า ก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ตอนนี้เนี่ย สำหรับผมก็จะมีการในการทำ คิดว่าในการทำคอนเทนต์ของผมเนี่ยในช่วงต่อๆไปเนี่ยมันจะเป็นการแบบ ทำทีมแล้วก็ทีมลง arena ก็ทำ raid boss เนี่ย คือ raid boss อ่ะผมไม่ค่อยอยากทำคลิปแล้วนะเพราะว่ามัน คนมันทำคลิปเยอะแล้ว ก็นั่นแหละ ก็ สำหรับคลิปหน้าเป็นไรก็ รอดูกันแน่ครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็พยายามทำทีมอยู่นะครับ ใกล้เสร็จเต็มทีแล้ว arena ก็ไต่ถึง 4,600 ก็เดี๋ยวอาจจะทำให้เพื่อนๆดูก็ได้ว่าผม ทีมผมเป็นยังไงแต่ผมบิวยังที่ดีเสร็จตอนนี้เนี่ยทีมผมเนี่ยแบบ มี ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะมีลินมียอนฮีมีไอเชนี่แล้วก็มิลคีที่ยังทำไม่เสร็จนะ ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จก็ยังไม่เสร็จดีหรอกแต่ว่ามัน ใช้งานได้ละแล้วก็ มีลีน่านะ มีตอนนี้คือที่ดีมทีมแต่ว่ามิลคียังไม่ใส่เดี๋ยวว่ามิลคียังบิวไม่ดีทีนะยังอุบาทอยู่ แล้วก็มีลีน่าครับลีน่าที่บิวเรียกว่าค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วนะครับทนมือทนเท้า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรก็รอดูกันนะก็อีกไม่นานเลยเดี๋ยวก็จะมีคลิปมาให้เพื่อนมาดูแล้วก็ขออะไรไม่นานนะครับ แล้ว Seven Knight ที่งดงามจะคืนมานะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ